คุยกันเรื่อง วัฒนธรรม กับชุมชนเนาะ ในในมุมมองของผมเนาะว่า คือ คนนะ เมื่อรวมกัน หลายๆคนมันก็เลยกลายเป็นชุมชนนะ ชุมชนในระดับหมู่บ้านในระดับอำเภอระดับจังหวัด ระดับภาคนะ พอกลุ่มคนซึ่งมีความคล้ายคลึงกันนะอย่างเช่น คนไทยคนลาวนะ หรือถ้าอย่างที่นี่ก็บ้านช่อระกานะ จังหวัดชัยภูมิก็ มันก็เป็นเหมือนวัฒนธรรมที่ผสมกันระหว่าง แบบไทยด้วยแล้วก็แบบ ลาวด้วยนะมันก็เลยเป็นเหมือน วัฒนธรรมของไทยอีสานนะ วัฒนธรรมไทยอีสานก็จะมี มีข้อเด่นนะเรื่อง ฮีตสิบสองคองสิบสี่ ฮีตก็คือจารีตนะจารีตก็คือ ข้อปฏิบัตินะ สิบสองอย่าง คลองสิบสี่ก็คือ มาจากคำว่าคำคำลองคองธรรม ดังนั้น ที่จริงถ้าเราจะว่าวัฒนธรรมประเพณีของ คนอีสานเราเนี่ยก็จะเป็น สิ่งที่เกี่ยวข้องกับเรื่อง เรื่องธรรมะ แล้วก็เรื่องธรรมชาติ บุญใน ฮีตสิบสองก็คือบุญที่เกี่ยวข้องกับ กับพระพุทธศาสนาเป็นส่วนใหญ่ แล้วก็มีบุญที่เกี่ยวข้องกับธรรมชาติด้วย อย่างเช่น บุญข้าวประดับดินนะก็จะเกี่ยวข้องกับเรื่องการทำเกษตร ต่างๆหรือบุญบั้งไฟนะก็จะเป็นเรื่องที่ เรา เราเคารพเทวดานะขอให้เทวดา ให้ฝนตกต้องตามฤดูกาล นั้นประเพณีวัฒนธรรมของคนอีสานเรามันก็จะเกี่ยวข้องกับสองส่วนหลักๆคือ เรื่องของธรรมชาติแล้วก็เรื่องของศาสนา หรือว่าธรรมะอืม นั้นผมว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีว่าประเพณีวัฒนธรรมต่างๆมันก็คือเพื่อให้ให้คนแล้วก็ให้ชุมชนเราได้มี มีแนวทางในการปฏิบัติต่อธรรมชาติ แล้วก็ต่อ ธรรมะนะ เพราะว่าเราอยู่กับธรรมชาติ เราอยู่กับธรรมะ คนก็เลยต้องเกี่ยวข้องกับธรรมชาติแล้วก็ธรรมะอย่างสอดคล้องกันซึ่งประเพณีวัฒนธรรมก็คือ เป็นเป็นอุบายเป็นเครื่องมือนะ แต่ถ้าเป็นใน ภาคอื่นหรือประเทศอื่นมันก็จะมีอุบายที่แตกต่างกันบ้างอืมแตกต่างกันซึ่งมัน มันไม่ได้บอกว่าอันไหนดีกว่ากันแต่มันบอกว่ามันเป็นสิ่งที่ บรรพบุรุษของเรา สร้างมาแล้วก็ รุ่นพวกเราก็สืบต่อกันมาซึ่ง ก็รู้สึกดีที่ ที่ชุมชนแล้วก็คนในปัจจุบันได้สนใจเรื่อง เรื่องประเพณีวัฒนธรรมแล้วก็อนุรักษ์ไว้เนาะ แต่ก็ ไม่อยากให้เป็นเพียงแค่การอนุรักษ์ในเชิงรูปแบบ เพราะถ้าเราอนุรักษ์เป็นเพียงแค่รูปแบบ รูปแบบว่ามันมีแบบนี้ทำแบบนี้นะ มันก็จะ คนก็จะไม่เข้าใจแก่นสารของประเพณีวัฒนธรรม ที่จริงถ้าเราเข้าใจความเป็นมาเข้าใจจุดมุ่งหมายนะเราจะอนุรักษ์ประเพณีวัฒนธรรมได้อย่างเรียกว่าถึงแก่นนะว่าอ๋อประเพณี บรรพบุรุษของเราเขาทำเพื่อเคารพธรรมชาตินะ เคารพธรรมชาติมันไม่ใช่แค่รูปแบบไปบวงสรวงหรือ แต่จริงแล้ววิถีชีวิตอย่างไรถึงเป็นการเคารพธรรมชาติเนี่ยผมว่าตรงนี้สำคัญนะ ทำนา ใช้สอยอะไรต่างๆใช้น้ำต่างๆเนี่ยเราเคารพธรรมชาติ ก็คือเรา ใช้ประโยชน์จากธรรมชาติแล้วเราก็ดูแลธรรมชาตินะ แล้วก็พยายามเบียดเบียนธรรมชาติให้น้อยลงวิถีชีวิตแบบไหนที่เรา ทำแบบนี้ผมว่านี่คือวัฒนธรรมที่ดีงามในการอยู่กับธรรมชาติ รวมทั้งเรื่องของศาสนาเรื่องของธรรมะก็เหมือนกัน มันไม่ใช่แค่ประเพณี เข้าพรรษาออกพรรษา กฐินแต่ที่จริงแล้ว เราจะ เราเป็นประเพณีเพื่อให้คนมาเข้าวัดหรือว่าเกี่ยวข้องกับธรรมะเพื่อจะได้เข้าใจธรรมะแล้วก็เอาธรรมะนะไปใช้ในชีวิตประจำวันให้ได้เนาะ คือ มันประเพณีมันอาจจะเกี่ยวข้อง ในบางช่วงเวลาแต่ที่จริงชีวิตเราถ้าเราสามารถมีธรรมะไปใช้ในชีวิตจริงๆ มาเรียนรู้ว่าเออ การเข้าพรรษาคืออะไรคือการฝึก ฝึกลดละเลิกบางอย่างนะ ที่จะมีศีลห้ามีศีลแปดนะในชีวิตเรามากขึ้นเราไปใช้ในชีวิตเราก็ทำไงเราถึงจะมีศีลมากขึ้นเลยนะ นี่คือประเพณีวัฒนธรรมซึ่ง เป็นการให้เราได้น้อมเอาธรรมะมาสู่ ตัวเราแล้วก็ เอาธรรมะไปใช้ใน ชีวิตจริงของเรา ผมว่าเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ดีที่ ประเพณีวัฒนธรรมของคนอีสานมามันก็จะสืบเนื่องกับเรื่อง พุทธศาสนาแล้วก็สืบเนื่องกับ ธรรมชาติเนาะ แต่ก็ ยุคนี้สมัยนี้มันก็มีการเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วโดยเฉพาะ วัฒนธรรมใหม่ๆ หรือ ข้อมูลข่าวสารที่มันทั่วถึงกันทั่วโลกเลยเนาะ เด็กรุ่นใหม่ก็อาจจะไม่เข้าใจนะ ว่าทำไมประเพณีวัฒนธรรมเราถึงเป็นแบบนี้นะ ก็อยากฝากว่าคนรุ่น รุ่นเก่าหรือที่จริงคนรุ่นกลางๆหรือเราเชิญชวนคนรุ่นใหม่ๆมาศึกษาให้ ให้ถึงแก่นจริงๆว่า ความดีงามของประเพณีวัฒนธรรมคือมันมันเป็นอย่างไร เขาจะได้สืบทอดด้วยความเข้าใจถึง ธรรมะแล้วก็ธรรมชาติแล้วก็ แต่บางทีผมก็มองว่าบางทีรูปแบบมัน มันก็คงต้องเปลี่ยนแปลงไปตามยุคตามสมัย แต่เราจะเปลี่ยนแปลงรูปแบบอย่างไรให้มันให้แก่นสาร สาระมันยังอยู่เนี่ยตัวนี้สำคัญซึ่ง ก็ต้องเป็นการแลกเปลี่ยนกันคนรุ่น คนรุ่น ปู่ย่าตายายก็ มาถ่ายทอดแล้วก็มารับฟังความคิดเห็น จากคนรุ่นใหม่ด้วยคนรุ่นใหม่ก็มาเรียนรู้จากปู่ปู่ย่าตายายแล้วก็ แล้วก็ลองดูว่าวิธีการแบบไหนที่เราจะสืบทอดตรงนี้ มันก็จะเป็นการผสมผสานกันนะโดยก็ ทั้งบ้าน ทั้งวัด แล้วก็ทั้งการศึกษาโรงเรียนต่างๆถ้า เรามาช่วยกันสืบสานตรงนี้เนาะมันก็จะเป็นการสืบสานประเพณีวัฒนธรรมที่ดีงามสืบต่อกันไปนะก็ ก็อนุโมทนานะถ้า ทุกคนที่มามีส่วนร่วมในการ สืบสานตรงนี้แล้วก็ สืบสานให้ถึงแก่น แล้วก็เอาไปประยุกต์ใช้ให้เหมาะกับชีวิต จริงในปัจจุบันด้วยมันก็จะได้เป็นการ สืบสานต่อไป นะก็จะเดินพรเนาะ
ตัวเองนั้นชื่อพัน มีลูกคนโตชื่อเทีย